อบ แคะจมูกแคะแล้วปรากฏว่ายิ่งแคะแล้วมันก็ยิ่งมัน เสร็จแล้วนี่นะคะ เลือดมันก็ออกอยู่บ่อยๆค่ะ <laughs> คุณวันก็เลยถามว่าแหมนิสัยแบบนี้มันก็แก้ยากเหลือเกินเพราะมันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว ถ้าทำบ่อยๆแล้วนี่นะคะ มันจะเกิดผลเสียอะไรต่อไปในอนาคตไหมถามคำถามนี้ก่อน
เกิดผลเสี่ยงแน่นอนค่ะเพราะว่าแคะจนเลือดกำเดาออก
เออ เออ
แสดงว่ามันน่าจะมีบาดแผลที่ทำให้เลือดออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจมูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนเนี่ยมันก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าแคะ
อืม
ค่ะ
ต้องไปดูก่อนว่าทำไมถึงแคะคันหรือว่าเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าอาจจะเป็นก็ไปรักษาตามโรคไป
เออเออเออ ค่ะ
อีกอันนึงก็คือบางทีเล็บยาว
ค่ะ อ
ครับ
เล็บยาวแล้วไปืจิกเงี้ยค่ะ
ม
อืม
บางทีเด็กเด็กนี่เจอบ่อยเลยเล็บยาวแล้วแคะจมูกแล้วมาด้วยเลือดกำเดาไหลจริงๆเป็นแค่แบบว่าแคะจมูกเนี่ยค่ะ
ไป
อ๋อ
อ่าใช่ค่ะอาจารย์เล็บไปข่วน
ข่วนเนี้ยอาจารย์ ครับ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยกินยาพวกต้านเกล็ดเลือด หรือว่าอะไรอยู่เดิมแล้วยิ่งมีบาดแผลเนี่ยหรือว่าเป็นเบาหวานแผลหายช้าเนี่ยก็จะยิ่งอันตรายได้มากขึ้น
อ๋อ
เนี่ยค่ะอืม
บางทีแคะแกะเกาคือเอาง่ายๆนะคุณผู้ชมนะ